เอ็นดูจังเลยค่ะ ข่าวนี้ไม่ได้มีแค่คนนะคะ แต่แรคคูนก็จนเครียดกินเหล้าจนเมาแฮงก์นอนหมดสภาพกับพื้นได้เหมือนกัน นี่คือเรื่องจริงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งหนึ่งในรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา พนักงานก็มาเปิดร้านในตอนเช้าเหมือนทุกวันใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพบขวดเหล้าแตกกระจายอยู่บนพื้นร้านเต็มไปหมดค่ะ ตอนแรกนางก็กลัวนะคะว่ามีโจรงัดหรือเปล่า สรุปไปเจอคนร้ายนอนหมดสภาพอยู่ที่พื้นห้องน้ำร้านค่ะ ซึ่งคนร้ายไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นแรคคูนค่ะ น้องแรคคูนน่าจะแอบเข้ามาทางเพดาน วิ่งซนในร้านจนขวดเหล้าแตก แล้วน้องก็จัดปาร์ตี้โซโล่ดื่มเหล้าจนเมาหมดสติค่ะ โถเอ็นดูสงสัยน้องจะอกหัก หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มารับน้องพาไปนอนต่อที่ศูนย์พักพิงสัตว์จนหายเมา แล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยค่ะ ยืนยันว่าน้องไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แค่เมา มาดูคอมเมนต์กันบ้างนะคะ แต่ละอันโดนเส้นกันทั้งนั้น คนนี้บอกลองนึกถึงตอนจะเคลมประกันดูสิ พูดไปบริษัทคงเชื่อนะคะ อย่างน้อยน้องก็อุตส่าห์ถอสังขารไปถึงห้องน้ำได้นะ ขนาดสัตว์ยังเหนื่อยกับปีนี้ทั้งปีเลย ส่วนคนนี้บอกเอายาหรือเกลือแร่ให้น้องกินแก้แฮงก์หน่อยสิ น่ารักดีนะคะข่าวนี้เพิ่งรู้ว่าแรคคูนก็เป็นสายตีได้ไม่ต่างจากคนเลยค่ะ